สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่channel Crypto Rock นะครับ ครับก็วันนี้นะครับผมจะมานำเสนอนะครับวิธีหามุมมอง ในการหาของนะครับวิธีการใช้มุมมองในการหาของที่อยู่ในแนวซ้ายขวานะเพื่อนๆหรือในแนวนอนนั่นเองนะฮะ ซึ่งเทคนิคนี้เคยใช้ได้นะครับในสมัยที่ช่วงเกมเนี่ยเปิดแรกๆนะครับในสมัยที่ยังเป็น isometric นะครับแล้วมีการ ใช้เทคนิคการย่อให้มันเกิดภาพแบบ wide screen ขึ้นนะครับทีนี้พอมันเกิดภาพแบบ wide screen ขึ้นเนี่ยทำให้มุมมองที่เราเห็นเนี่ยมันกว้างขึ้นนะครับเพื่อนๆณวันนี้เนี่ยเรามีมุมมองแบบ isometric กับแบบ perspective ใช่ไหมฮะทีนี้เนี่ย เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะมาใช้เทคนิคมุมมองแบบ perspective ร่วมกับการใช้การย่อเบราว์เซอร์เพื่อให้เกิดมุมมองแบบ wide screen นะครับ กับ map Windy Field นะครับซึ่ง Windy Field เนี่ยผมมองว่า มันเป็นโซนนะครับ ที่ ของเนี่ยมันอยู่ไปทั้งซ้ายทั้งขวา นะครับ ทั้งบนทั้งล่างทั้งคือมันอยู่กระจายทั่ว map เพื่อนๆมันทำให้เราเนี่ยจะต้องเดิน ไปทั่ว map เลยโดยที่ mem เนี่ยก็อยู่รอบตัวเราเลยนะฮะมันมีโอกาสที่จะติด mem สูงมากถ้าเพื่อนๆเดินแบบวนทั่ว map นะแต่ถ้าเพื่อนๆใช้เทคนิคเนี่ยมันจะช่วยนะครับให้เพื่อนๆเนี่ย เห็นในจุดบางจุดที่ไม่จำเป็นต้องเดินก็ได้ นะครับโอเคครับ พอดีคลิปนี้นะครับผมอัดเสร็จไปแล้วแต่ว่าพอดีผมลืม เปิดไมค์ครับเพื่อนๆนะครับมันเพราะฉะนั้นเนี่ยคลิปนี้จะเป็นในลักษณะที่ผมจะพูดตามภาพที่ผมเห็นนะผมจะอธิบายตามคลิปที่ผม ได้เล่นไปแล้วนะเพื่อนๆโอเคครับเริ่มกันเลยฮะครับ ครับก็ อันนี้ก็น่าจะเป็นช่วงที่ผมกำลังอธิบายแบบที่ผมไปอธิบายไปเมื่อกี้นะครับเพื่อนๆก็รอแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวความจริงเนี่ยเทคนิคนี้นะครับมันสามารถใช้ได้หลายแมป นะครับแต่ที่ชัดๆเลยพอดีผมเนี่ย เล่น Windy Field เนี่ยบ่อยนะครับแล้วผมก็ประสบปัญหานี้เยอะมากแล้วก็ เรื่องเมมเนี่ยเดินติดประจำพอติดเมมปุ๊บเอาละตีจะไปตี Magma Golem ก็ไม่ได้นะครับหรือ จะตีตัว Rock Golem ก็ต้องทานเลือดเยอะอีกนะครับก็ประสบปัญหาเยอะก็เลย มานำเสนอเทคนิคนี้กับเพื่อนๆนะครับเผื่อว่าจะเป็นประโยชน์นะครับแล้วในขณะที่ตอนนี้เนี่ยเกมยังเปิดให้ใช้ได้นะครับก็ใช้กันไปนะครับไม่ได้ผิดอะไรนะครับ นะครับเข้าสิเข้าได้แล้วลืมบอกนี่เสื้อสีขาวนะครับเป็นเสื้อของ เพจปอนคัพแอคทิวิตี้นะครับนะครับสามารถใช้โค้ดนะครับจาก Morning Moon Village ซื้อขายไก่หมุนนะครับของคุณปอนครับนะครับจำนวน10โค้ดนะเพื่อนๆนะครับมาแลกเสื้อได้เลยนะครับตอนนี้เสื้อเหลืออยู่แค่ผมว่านะน่าจะประมาณ30ตัวละนะครับหมดแล้วหมดเลยนะเพื่อนๆนะครับเพื่อนๆไปสะสมล่าโค้ดกันให้ดีๆเดี๋ยวผมมีอีก5โค้ดนะฮะใครอยากได้ติดตามคลิปถัดไปนะครับเพื่อนๆครับ จะมาแจกเพื่อนๆแต่คราวนี้จะไม่แจกง่ายๆแบบคราวที่แล้วละคราวที่แล้วผมให้คอมเมนต์ใช่ไหมแล้วก็ไปหาชื่อผู้ขายกับรหัสโค้ดมาแปะนะครับ6โค้ดเนี่ยผมบอกเลยหมดเร็วกว่าขายเบ็ดอีกนะครับเดี๋ยวผมมีอีกนะฮะ โค้ดอีก5โค้ดเดี๋ยวผมหาวิธีให้มันยากกว่านี้หน่อยนะครับเพื่อนๆจะได้สนุก <laughs> นะครับคราวที่แล้วน่าจะง่ายไปนิดนึงนะครับหมดไวไปหน่อยนะ โอเคครับอ่ะไปครับลุย คือชื่อกรุ๊ปคุณปอนเนี่ยมันค่อนข้างยาวนะผมต้องขอโทษคุณปอนจริงๆนะบางทีพูดชื่อ <laughs> กลุ่มผิดชื่อพูดถูกพูดผิดนะครับนะฮะครับ แต่ผมชอบนะเพราะว่าบางกลุ่มนะฮะผมบอกเลยนะ ชอบไปตั้งชื่อให้มันเหมือนเป็นของ Official อ่ะผมไม่ชอบนะผมบอกตรงๆ นะครับคุณไปตั้งชื่อให้มันเหมือน Official เป๊ะทำไมคนเข้าใจผิดนะฮะแล้วก็ไปกด follow กดไลค์นะครับมันไม่ใช่ Official ถ้าเพื่อนๆจะเข้า Official Page ของ Morning Moon Village จริงๆเพื่อนๆหาดีๆนะผมบอกนะ แล้วผมตอนนี้ผมค่อนข้างแอนตี้นะครับกับกลุ่มที่ตั้งชื่อให้มันเหมือนกับ Morning Moon Village Official นะครับคุณตั้งขึ้นมาแค่ Morning Moon Village Community อะไรอย่างเงี้ยคือตั้งชื่อเหมือนกับของ Official เลยอย่างเงี้ย ผมไม่สนับสนุนนะครับ ควรตั้งแยกออกมาให้ชัดเจนครับเพื่อนๆอย่าไปทำให้คนอื่นเขาสับสนนะครับเอ้ยอันนี้เกิดจริงจังขึ้นมานิดนึงนะฮะต้องขอโทษด้วยนะครับพอดีแบบพูดไปพูดมาของขึ้นนะครับ อ่ะนี่ผมกำลังทำแบบ wide screen เพื่อนๆดูนะครับ พอ wide screen เนี่ยทำให้เราเห็นมุมมองด้านซ้ายด้านขวามากขึ้นเพื่อนๆเนี่ยเพื่อนๆเห็นเมมที่ผมชี้ไหมเอาเมาส์วงไว้เนี่ยนะ ก่อนที่ผมจะทำมุมมองแบบ perspective เนี่ย เนี่ยผมจะย่อกลับมาปึ๊บ เห็นไหมเพื่อนๆพอเราไม่ทำแบบ wide screen พอเราเพิ่ม wide screen ขึ้นมานะครับมันจะทำให้เรามองได้กว้างออกไปทางขวาได้อีกมากนะเพื่อนๆเห็นไหมแต่อะไรที่มันอยู่ด้านบนเนี่ยอย่างเช่น ตัว rock mold ด้านบนเพื่อนๆเห็นไหมมันจะไม่ได้ช่วยอะไรนะถ้าด้านบนนะบนกับล่างมันจะไม่ช่วย นะครับแต่ด้านซ้ายด้านขวาเนี่ยมันทำให้เพื่อนๆเห็นของที่ต้องเดินเนี่ยเห็นไหมเพื่อนๆเห็น Apple ไหมApple ด้านซ้ายนะครับ รู้สึกผมจะลืมเก็บด้วยนะครับปล่อยมันไว้อย่างนั้นแหละนะครับ นั่นลืมเก็บจริงๆด้วยเห็นนะแต่ลืมเก็บ นะ <laughs> ครับ บางทีมันเล็กไป นะครับเพื่อนๆก็ ทำ wide screen ให้มันเหมาะสมเนาะกับจอของเพื่อนๆเพื่อนๆจะได้ไม่หลุดของบางอย่างนะครับเนี่ยแล้วตอนนี้ผมกำลังอธิบายนะครับว่ามันมีกล่องอยู่ระหว่าง windmill เพื่อนๆเนี่ยในมุมมองเนี่ยนะครับกล่องมันจะอยู่ตรงปุ่ม home พอดีเลยนะฮะ ถ้าอยู่ในโหมด isometric นะ กล่องมันจะอยู่ตรงปุ่ม home นะฮะแล้วก็เราต้องเดินมาดูว่าเฮ้ยมันมีกล่องไม่มีกล่องนะฮะแต่ถ้าเราอยู่ในโหมด perspective นะครับเพื่อนๆมันจะต่างไปเลยมันจะต่างไปเนี่ยมันต้องเดินมานิดเนี่ยมันจะอยู่ตรงเนี้ยอยู่หลัง windmill มันจะมีของมาบังนิดนึงทำให้เรารู้ว่าเรามีกล่องซึ่งดูยากมากนะครับเพื่อนๆดูยากมาก ทีนี้พอเราเปลี่ยนโหมดนะฮะเป็น perspective ปุ๊บ เนี่ยกล่องมันจะแสดงขึ้นมาตรงนี้เลยตามที่ผมเอาเมาส์วงนะฮะ เนี่ยนะครับมันจะอยู่ตรงนี้เลยฮะเพื่อนๆนะครับ ซึ่งดูง่ายมากนะครับยิ่งทำจอ wide ยิ่งง่ายผมบอกงี้แล้วกันนะครับ อ่ะไปต่อนะครับ ทีนี้เนี่ยก็จะเห็นนะฮะว่ากล่องเนี่ยมันจะมีทั้งทางซ้ายนะครับที่มีกล่องเพื่อนๆเห็นเนาะกล่องเหล็กหีบเหล็กนะฮะแล้วก็ทางขวาที่ผมเอาเมาส์วง ตรงนั้นก็จะมีของเหมือนกันถ้าเราไม่ทำจอ wide นะเราต้องเดินไปเพื่อนๆเดินไปไกลนะครับแต่พอมันไม่มีอย่างเงี้ยเราไม่จำเป็นต้องเดินแล้วสิใช่ไหมเนี่ยผมทำให้ดูนะพอผมแบบพอเราไม่ทำจอ wide เป็นไงฮะ ชีวิตลำบาก นะชีวิตลำบากครับเพื่อนๆต้องเดินไป ต้องผ่านเมมนะ ต้องมีความเสี่ยงในการติดเมมอีกนะครับ พอเราทำอย่างนี้เอ้ยเรารู้เอ้ยมันไม่มีของนี่นะฮะไม่มีกล่องละนะครับไม่จำเป็นต้องไปก็ได้นะครับเพื่อนๆก็ลดความเสี่ยงตรงนี้ไป นะครับ นี่นะครับมันช่วยเพิ่มมุมมองได้เยอะมากนะครับในการทำ wide screen ตรงนี้นะครับก็ เพื่อนๆสามารถเอามาใช้ร่วมในการดูสิ่งของด้านซ้ายด้านขวาได้นะครับในแนว horizontal นะครับ ก็ในระหว่างนี้ถ้าผมไม่แน่ใจนะคือเมื่อก่อนเนี่ยเขาเหมือนกับเขาจะพยายามบล็อกไม่ให้ใช้ <laughs> ผมก็ไม่แน่ใจนะว่ามันเขาบล็อกหรือเปล่าหรือเขาอะไรเงี้ยแต่โหมด isometric อ่ะมันทำได้ไม่มากขนาดนี้เพื่อนๆนะฮะ โหมด isometric เนี่ยมันทำไม่ได้มากขนาดนี้นะครับ เนี่ยผมกำลังจะเปลี่ยนเป็นโหมด isometric ให้เพื่อนๆดู isometric มันจะเห็นแค่นี้ นะครับแล้วถ้าเราย่อขยายขึ้นมา มันจะช่วยเราได้อีกนิดนึงเรียกว่าถ้าอยู่ในโหมด isometric เนี่ยมันช่วยได้แต่มันยังช่วยได้ไม่เท่ากับ perspective นะครับเพราะฉะนั้นการใช้โหมดการทำ wide screen เข้ากับ perspective เนี่ยโอ้โหมุมมองมันกว้างมากเพื่อนๆมุมมองมันกว้างมากนะครับ เนี่ยโอ้โหเพื่อนๆดูเห็นไหม เห็นยันทางซ้ายเลยนะ ด้านซ้ายเนี่ยเห็นไกลมากนะครับด้านขวาก็เห็นไกลแบบเรียกว่า ไกลมากๆนะครับ แต่พอเป็น isometric ปุ๊บ นี่มันซูมปุ๊บเข้าไปอย่างนี้เลยนะฮะบล็อกมุมมองเรา นะฮะ ครับ ฉะนั้นอันนี้ก็อยากนำเสนอเป็นแนวทางหนึ่งเนาะเพื่อนๆที่ช่วยเพื่อนๆนะครับในการที่จะ หาของให้ง่ายขึ้นไม่จำเป็นที่จะต้อง เดินทั้ง map นะครับโดยมีความเสี่ยงที่จะติดเมมขึ้นมานะครับ ก็ฝากไว้นะครับ เท่านี้ก็แล้วกันนะครับเพื่อนๆก็ประมาณนี้ครับขอบคุณครับ